สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก EOK นะครับ หนึ่ง เปิด Eager of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe สอง เปิด Facebook ครับผม ไลค์เพจ Eager of Know และกดติดตาม สาม ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผม และติด Hashtag EOK แจกทอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ซับ สอง ไลค์ สาม แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
เช็คด่วนสี่ราศีพ้นราหูหลัง สี่ สิงหาคม ชีวิตจะดีอย่างรวดเร็ว คนที่ไม่มีคู่จะมีคู่ ไม่มีทรัพย์จะมีทรัพย์ ดวงชะตา สิบสอง ราศีจากอิทธิพลดาวราหูย้ายราศีในวันที่ สี่ สิงหาคม ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ต้องระวังในเรื่องใด คนที่เกิดราศีธนู มังกร กุม มีน เริ่มจากราศีธนู ในระยะเวลาปีครึ่งปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ต้นปี สองห้าห้าเก้า จนถึงกลางปี สองห้าหกศูนย์ จะมีสภาพเบื่อ เซ็ง เพื่อนพึ่งพาไม่ได้ เจอแต่ปัญหารอบตัว ทำให้เกิดความไม่สบายใจ แต่เมื่อพ้นวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นปัญหาจะเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี ชีวิตเปลี่ยนแปลง การเงินจะเริ่มมีความหวัง เพราะสภาพจิตใจดีขึ้น ราศีมังกร ช่วงที่ผ่านมาเงินเป็นมรณะ รายได้ที่เคยได้หายไป รายจ่ายที่เคยมีมากขึ้น ถูกพนักงานทุจริต ยักยอก หรืออาจโดนลักขโมย แต่เมื่อพ้นวันที่ สี่ สิงหาคม คนที่ไม่มีคู่จะมีคู่ ไม่มีทรัพย์จะมีทรัพย์ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ราศีกุม ในช่วงปีกว่าที่ผ่านมา อาจตกงานเพราะปัญหาเศรษฐกิจ ทำให้เกิดอาการเบื่อ เซ็ง เหนื่อยล้า แต่เมื่อผ่านพ้นวันที่ สี่ สิงหาคม จะมีแรง มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นต่อสู้กับสิ่งต่างๆ แต่เมื่อเลยวันที่ ห้า กันยายน เงินทองจะไหลมาเทมา และนับไปอีก สาม ปี ดวงจะดีสามารถตั้งตัวได้ สุดท้าย ราศีมีน ในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาชีวิตอาจต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย ทั้งเรื่องงานและบุคคลแวดล้อมต่างๆ อาจเกิดความท้อแท้ แต่เมื่อผ่านพ้น สี่ สิงหาคม ดวงจะดีขึ้นมาก ทุกอย่างจะราบรื่นขึ้น แต่อย่าดีจนหลงลืมตัวเอง เพราะหลังวันที่ ห้า กันยายน ดวงจะดี แต่ถ้าไม่รักษาความดี อาจดวงไม่ดีไปเลย อาชีพที่ควรระวังเพิ่มเติมจากผลกระทบของราหูย้ายราศี ได้แก่ ราศีมังกร ข้าราชการ นักการเมือง นักคณิตศาสตร์ อาจารย์ วิศวกรรม ทันตแพทย์ ราศีกุม นักวิทยาศาสตร์ อาจารย์ นักแปล ดารา มัคคุเทศก์ นักบิน วุฒิสภา นักสังคมวิทยา นักการเมือง ราศีมีน นักแสดง แดนเซอร์ นักเขียน กวี ชาวประมง เจ้าของร้านรองเท้า ทหารเรือ นางพยาบาล นักสะกดจิต นักมายากล ช่างภาพ ราศีธนู นักวิทยาศาสตร์ นักเขียน นักสังคมวิทยา เจ้าหน้าที่มูลนิธิ นักดาราศาสตร์ นักบินอวกาศ นักโบราณคดี เจ้าหน้าที่โรงงาน นักรังสีวิทยา นักประดิษฐ์ และทหารชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ